แต่มันจะดีที่สุดก็คือ ออกกฎหมายซะออกพรบซะทุกคนบอกเป็นห่วงทุกคนบอกเอ่อ มีความกังวล นะ โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาล แต่พอบอกออกกฎหมายกลับบอกว่าไม่เอาจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดมันมันคนละเรื่องการเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดมันก็ย้อนแย้งกับนโยบายของรัฐบาล นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องการใช้ พรบมาควบคุม นะครับคนห่วงเรื่อง เยาวชนเราก็ ย้ำไปว่าเยาวชนเข้าไม่ถึงแน่นอน ห้ามขายแก่นักเรียนนักศึกษา คนก็ถามทำไมทำไมไม่บอกห้ามขายในสถานศึกษาเพราะสถานศึกษาบางแห่งอย่างเช่นคณะแพทยศาสตร์ก็เป็นสถานศึกษาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเขานำมาวิจัยนำมาใช้ทดลองนำมาศึกษาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปนั่งแก้ ไปตีความอะไรกันอีกมากมายเราก็บอกเราห้ามขายนักเรียนนักศึกษาตอนนี้ก็ไม่ไม่ใช่เฉพาะอายุยี่สิบแล้วนะ เป็นเด็กโคงก็ ก็ก็ก็ซื้อกัญชาไม่ได้ถ้ายังมีสภาพเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ ค่อนข้างจะมีความละเอียด แต่มันจะดีที่สุดก็คือ ออกกฎหมายซะออกพรบซะทุกคนบอกเป็นห่วงทุกคนบอกเอ่อ มีความกังวล นะ โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาล แต่พอบอกออกกฎหมายกลับบอกว่าไม่เอาจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดมันมันคนละเรื่องการเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดมันก็ย้อนแย้งกับนโยบายของรัฐบาล ตอนเข้ามา จะมาบอกไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้เพราะพรรคภูมิใจไทยหาเสียงเรื่องกัญชามาตั้งแต่ หาเสียงเลือกตั้งแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้มาฟอร์มรัฐบาลก็ ทุกพรรคก็ยอมรับนโยบายของแต่ละพรรค พรรคภูมิใจไทยก็ยอมรับนโยบาย ทางการเกษตรของพรรคร่วมรัฐบาลนโยบายคนละครึ่ง ของพรรคร่วมรัฐบาลนะนโยบายทางด้านสิ่งแวดล้อมของพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าถามถึงมารยาท พรรคภูมิใจไทยก็ ยกมือสนับสนุน เวลามีมติอะไรต่างๆของรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งมติ ไม่ไว้วางใจนะครับพรรคภูมิใจไทยก็ยกมือสนับสนุนให้กับ หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลหรือรัฐมนตรีที่โดนอภิปรายทุกคน รัฐมนตรีบางคนเป็นหัวหน้าพรรค นะบางทีพรรคนั้นยัง ยังไม่สนับสนุนเลยแต่พรรคภูมิใจไทยสนับสนุนทุกคนบางทีลูกพรรคตัวเองยังไม่สนับสนุนใช่ไหมแต่พรรคภูมิใจไทยสนับสนุนทุกคนไม่ว่าจะเป็น คนที่ เป็นสมาชิกตั้งแต่ดั้งเดิมหรือว่ามาจอยใหม่ มามาร่วมทีหลังก็ยกมือสนับสนุนทุกคนเราไม่ได้บอกว่าเราเข้ามาห้าสิบเอ็ดคนก็ยกมือห้าสิบเอ็ดคนตอนนี้เรามีหกสิบกว่าคนอีกสิบกว่าคนเราไม่ยกให้อันนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงเรื่องมารยาทนี่ก็คือคำตอบ นะครับมาว่านั้นจริงๆแล้วต่างคนต้องต่างทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อความมีเสถียรภาพของรัฐบาล นะครับแล้วก็ รู้รู้จักการ อยู่ด้วยกัน นะครับเพื่อสร้างสรรค์เพื่อทำให้เกิดความเป็นปึกแผ่นแล้วก็ทำให้ ประเทศของเราสามารถเดินหน้าไปได้มีความสามัคคีรัฐบาลถ้ามีความสามัคคีรัฐบาลก็เข้มแข็ง ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างๆความเชื่อมั่นของทุกภาคส่วนมันก็เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็ยังโชคดีที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอดผมเนี่ยยึดถือมากๆนะครับ ในเรื่องของการ กติกาของการอยู่ร่วมกัน
คาดว่าหลังเอเปกก็คือจะเข้าพิจารณาในสภาได้ทัน แล้วก็น่าจะผ่านไหม
ก็กฎหมายอยู่ในสภาอยู่แล้วครับกฎหมายอยู่ในสภาอยู่แล้ว ที่จะบอกว่า พรรคภูมิใจไทยไม่รอบคอบ หรือตัวกระทรวงสาธารณสุขหรือผมไม่รอบคอบในเรื่องการออกกฎหมายไม่ใช่เลย เรามีช่อง เอ่อมีระยะเวลาซึ่งถ้าเกิดเรา เอ่ออยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนะครับด้วยความเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็จะกฎหมายแบบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็จะผ่านขั้นตอนไปถึงวุฒิสภาแล้วนะครับ ไม่รอบคอบอยู่อย่างเดียวคือนึกไม่ถึงว่าพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองเนี่ยจะ จะจะมาจะมาขวางกันเองอันนี้อันนี้คือความไม่รอบคอบของผมแล้วไม่เป็นไรเสร็จไม่ทันก็เอามาหาเสียง
หาต่อใช่ไหมคะ
แล้วก็แล้วก็เอามาบอกพี่น้องประชาชนว่า เราถูกขวางอย่างไรก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้สนับสนุนเพื่อให้มันพอมันมาถึง เกือบจะเห็นเส้นชัยอยู่แล้วนะครับมันมันยังไงก็ก็ก็หยุดไม่ได้หรอกครับ นโยบายนโยบายใครนโยบายมันนะครับถ้าจะมาอยู่ร่วมกันก็ต้องสนับสนุน เพราะว่ามันไม่ไม่ใช่เป็นนโยบายที่ผิดกฎหมายแล้วก็ยังไม่เห็นอะไรที่ ก่อให้เกิดความเสียหายดังที่พูดเลย
จะ
ไม่เอากัญชาแต่เอาเหล้าก้าวหน้าอย่างเงี้ยมัน
มันจะส่งผลมันจะส่งผลการ
มันก็
มันจะส่งผลถึงการพิจารณาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลในครั้งต่อไปหรือเปล่าเนี่ย
เอาไว้เลือกตั้งเสร็จ อย่าเราอย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่อง รัฐบาล ต่อไปเอาเอาเรื่องว่า ใครทำงานเยอะ นะครับทำแล้ว เเกิดประโยชน์กับประชาชนแค่ไหนนะครับประชาชนเป็นผู้ตัดสิน วันนี้เราก็ยังทำงาน นะครับ